เอกราช กลับคืนสู่เขมรัตนคร แต่เมื่อยามที่ท่านได้ปาดาบกับข้าคุณทัพเทวัน ยังไม่ทันได้เลย ท่านก็พ่ายแพ้กับข้าอย่างราบคาบ ฝีมือของท่าน ก็ไม่ผิดอะไรกับผู้ทหารปลายแถว
เฮ้ย นี่มันดูถูกกันชัดๆ
เห็นทีว่าข้า คงจะต้องปล่อยท่านกลับคืนสู่เขมรัตนคร เพราะข้าเทวันไม่อาจลงดาบบันคอท่านได้ ด้วยกฎของนักรบ แต่ท่านลองคิดดูนะอารยัน การมาของท่าน ทุกคนที่เขมรัตนครฝากความฝันความหวังไว้กับท่าน เพื่อที่จะได้เป็นอิสระภาพ แต่ในเมื่อท่านทำไม่ได้การกลับไปของท่าน ก็ต้องกลับไปพร้อมกับความอัปยศสุดสูง
โอ้โหพระองค์มันดูถูกพระองค์พี่ค่ะ
และความผิดหวัง ของคนทั้งแผ่นดินเขมรนครอย่างนั้นเหรอ ท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงฮะอะไรอย่าง คือ คนทุกคนเกิดมา มันไม่สามารถเลือกที่เกิดได้ แต่คนทุกคนเกิดมา มันสามารถ เลือกที่ตายได้
ฮะ โหมันฆ่ากูเลยดีกว่า
โยนดาบ ต่อหน้าพระองค์ราชบุตรองค์
จะไว้แน่สิวะ
คำพูดของคุณทัพเทวันครับ พระองค์อารยันจะทำอย่างไรครับพี่น้อง
องค์จอมกษัตริย์ อารยัน ถูกเขา บีบคั้น อาฆาต
พระองค์ มันดูถูกพระองค์พี่ค่ะ
เทวันเขาบิน ศพประมาท เราก็กษัตริย์ ทมิฬ เมื่อในมือ เขาถือดาบ ทำไม ไม่จับ เราฆ่า เขาทิ้งดาบ ไว้ตรงหน้า แต่เขากลับฆ่า เราดิน เขาใช้ลิ้น มาปราบมันคมกว่าดาบ แสนคม เทวันมันดา ยังสาสม มาใช้ อารมณ์ตัดสิน
พระองค์จะไปฟังมันนะพี่ค่ะ
ต่อไปนี้ ลายเสือก็คง ไม่เหลือ อีกแล้ว เจ้าเสือร้าย กลับกลายเป็นแมว พระคง ไม่แคล้ว คืนถิ่น ไม่ขอยึดถือ ดื้อเพ่ง อยู่ในตำแหน่ง จักรพรรดิ แล้วหยิบดาบ ใส่พระหัตถ์
ผมจะทำอะไรพี่ค่ะ ผม
แม่
ด้วยความเป็นห่วงครับนะครับเล่นก็ของ
อย่าพี่ค่ะ
แล้วหยิบดาบ
มีคมครับ
ใส่พระหัตถ์ ขอ เป็น กษัตริย์ใจหิน ขอลาแล้วแคว้น เขมรัฐ พระคงไม่อาจ คืนกลับ
พง
เอาดาบจอ เอาขอรับ วันนี้ขอรับ แดนดิน ไม่อยากจะปรากฏตัว ให้อายคนทั่ว แผ่นดิน
โอ้ยค่ะ
คุณทัพเทวัน ข้าพเจ้าอารยันยอมรับ ว่าท่านเก่งมาก ท่านไม่ได้ใช้ดาบบั่นคอข้าพเจ้าอารยัน แต่ท่านได้ใช้คำพูด ที่มันคมซะยิ่งกว่าดาบแสนคมที่แทงจิตใจวอารยัน มึงจำใส่ใจไว้ดี กูอารยันขออยู่เยี่ยงราชสีห์ กูจะไม่ยอมหนีเยี่ยงสุนัข มึงจงจำภาพเหตุการณ์นี้ไว้ ภาพเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายของชีวิตกูอารยัน กูจะขอสาปแช่งมึงคุณครับเทวัน ถ้ากูตกอยู่ในสภาพแบบไหน ขอให้มึงตกอยู่ในสภาพแบบนั้น
อง จะทำอะไรพี่ค่ะ
แต่ถ้ากูตายแบบไหน ขอให้มึงคุณทัพเทวัน ตายแบบนั้น
พง
เทวัน
พง
สิ้นคำดำรัส
พง จะทำอะไรพี่ค่ะ
ใช้ดาบ
พง
เชือดคอตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ ดูดิ
ล้มทั้งยืนเลยครับเนี่ย
คนลุกเลยค่ะ
ขนลุก ดวงวิญญาณของพระองค์ค่อยๆหลุดลอยออกจากร่าง
น่ากลัวเหรอ
ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดปรกครับพี่น้องหรือวัดร่าง
องค์อะไรยะพี่ค่ะ
ออกสองฉากตายใช่ไหมไอ้เวรเลย
ฉันคอจริงเลยอ่ะ แล้วมาตายไกลซะด้วย โอ้โห
อะไรจะมัน
ขนลุกเลย
จงนำพระศพพระองค์อารยันเข้าสู่เขมรนครด้วย เจ้าพี่เทวิน ตอนนี้ข้าเทวันน่ะได้ช่วยท่านพี่เต็มกำลังของข้าแล้ว
ไปสู่สุคตินะ
เบลให้รางวัลโดยเบล
น้องเบลรับรางวัล
ตายอยู่
ตอนนี้ใจของท่านพี่ปรารถนาอะไรคงจะให้สมใจท่านพี่ได้
แต่พี่ว่าเราสองคนรีบเดินทางกับ รัตนชยาดีกว่าน้องพี่
ข้าเทวัน ยังไม่กลับไปพร้อมท่านข้าเทวันจะไปรับเครื่องราชบรรณาการกลับไปทูลถวายตรงเหนือหัวจักรพรรดิไตรภพก่อน
เอางี้กันแล้วกันพี่เดี๋ยวขอขอบใจเจ้ามากเอาไว้กลับถึงเขมราชนครเมื่อไหร่เราค่อยคุยกันน้องพี่
แล้วไว้พบกัน
โชคดี
โชคดีท่านพี่
ส่วนท่านอมารมิตร จงนำทางเราคนชอบเทวัน เข้าสู่ตัวเมืองของเขมรนคร เพื่อไปรับเครื่องราชบรรณาการกลับไปทูลถวายตรงเหนือหัวจักรพรรดิไตรภพด้วย
แต่ทำหน้ากวนตีนนะเดี๋ยวมึงโดนกระทืบนะ มึงดูด้วยกี่คน
เออ นี่ครับ
ทำหน้ากวนตรงกวนตีนเดี๋ยวก่อนแม่งเจอกู